ด้วงโคมไฟ Lantern Bug เป็นแมลงที่มีลักษณะโดดเด่นตรงส่วนหัวที่ยื่นออกมาเหมือนโคมไฟหรืองวง ซึ่งเป็นอวัยวะที่ใช้ในการหาอาหารและสื่อสารกับแมลงชนิดเดียวกัน พบได้ในป่าเขตร้อนชื้นเช่นประเทศไทยและมาเลเซีย ลักษณะทางกายภาพ ส่วนหัวที่ยื่นออกมา ส่วนที่คล้ายโคมไฟหรืองวงนี้เรียกว่า หัวยื่น cephalic process ซึ่งมีหน้าที่ช่วยในการหาอาหารและอาจใช้ในการสื่อสารกับแมลงชนิดเดียวกัน ขนาด ขนาดของด้วงโคมไฟแตกต่างกันไปตามชนิดโดยทั่วไปมีขนาดประมาณ สองถึงห้า เซนติเมตร ถิ่นที่อยู่อาศัย ป่าเขตร้อนชื้น ด้วงโคมไฟพบได้ในป่าเขตร้อนชื้นเช่นประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย และประเทศอื่นๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พฤติกรรม การกินอาหาร ด้วงโคมไฟใช้ปากที่แหลมคมเจาะเข้าไปในลำต้นหรือกิ่งไม้เพื่อดูดน้ำเลี้ยงจากพืช การป้องกันตัว สีสันสดใสของด้วงโคมไฟอาจใช้เพื่อเตือนศัตรูให้ระวังตัวหรือใช้ในการพรางตัวให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อม